และดงซือเอ๋อก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันคาดการผิดพลาด ฉันว่าเราไม่สามารถใช้แผนเดิมได้แล้วล่ะ หลินเจีย ยาแทน และพันธมิตรกล้ามเนื้อ ไปจัดการสองคนของบริษัทวิวัฒนาการพันธุกรรม ส่วนฉันจะไปจัดการลุยโอหยางเอง ได้เลย ได้เลย เปิดเรื่องมาหลินเจียได้พุ่งเข้าโจมตีชายหน้าบาก และได้พูดขึ้นมาว่า อย่างแกจะต้องเจอฉัน และยาแทนได้เข้าโจมตีลูกน้องชายหน้าบาก อย่าคิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วฉันไม่กล้าต่อยนะ ตัดภาพมาที่ลุยโอหยาง เขาได้พูดขึ้นมาว่า เธอคิดว่าสามารถชนะฉันได้ด้วยตัวคนเดียวงั้นเหรอ และดงซือเอ๋อเธอก็ตอบไปว่า ฉันจะทำให้แกไม่เหลือทุกอย่าง มันก็คุ้มค่าที่จะสละชีวิต และชายหน้าบากก็ได้พูดกับหลินเจียไปว่า แกสินะหลินเจียที่ฆ่าคนของฉัน และหลินเจียก็ตอบไปว่า แกเป็นใคร ฉันก็ไม่รู้จัก รู้แค่ว่า ฉันต้องฆ่าแกสินะ และตัดภาพมาอีกด้านหนึ่ง ดงยีก็ได้พูดขึ้นมาว่าทำไมฉันต้องให้นายช่วย และหยานชิงก็ได้ถามดงยีไปว่า ดงยี เธอโอเคไหม ก็เธอบาดเจ็บนี่นา ฉันก็ต้องช่วยเธอสิ และดงยีก็ตอบหยานชิงไปว่า ฉันไม่ต้องการให้นายช่วยสักหน่อย คู่ต่อสู้ของเราอ่ะ คือนักล่าเงาอันดับหนึ่งของเมืองเอสเลยนะ ระหว่างที่ทั้งคู่นั้นได้ยืนเถียงกันอยู่ ดงยีก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่าเจ้าแว่นระวัง ทันใดนั้นกระสุนของนักล่าเงาก็พุ่งเข้ามาหาทั้งคู่ แต่ว่าดงยีก็ได้สร้างเกาะน้ำแข็งมาป้องกันไว้ได้ และเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าโถยฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันซ่อนตัวอยู่ที่ไหน และหยานชิงก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันไม่มีวิธีที่ฉันจะหานักล่าเงาเจอเลย ฉันควรต้องทำยังไงดีนะ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงดังขึ้นมาว่า ราชาของฉันใช้พลังฉันสิ และหยานชิงก็หันไปมองรอบๆและได้พูดขึ้นมาว่า ใครกัน ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาอีก ฉันชื่อวิสดอมสิ่งที่อยู่บนจมูกของคุณ ฉันเกิดมาเพื่อนำคุณให้เป็นราชาของแว่นตาในอนาคต หยานชิงก็ได้ตกใจกับเสียงปริศนานั้น และเสียงปริศนาก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า คุณไม่เห็นผมเหรอ คุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณของแว่นตานะ และหยานชิงก็พูดลอยๆขึ้นมาว่ากระตุ้นศักยภาพงั้นเหรอ และแว่นตาของเขาก็ได้ตอบเข้าไปว่า ใช่ ราชาของผม ความสามารถของคุณไม่ใช่แค่เคลื่อนย้าย คุณสามารถสื่อสารกับแว่นตาได้ด้วย ดึงศักยภาพนั้นมาใช้สิ ตอนนี้คุณควบคุมผมอยู่ โปรดทำตามที่ผมแนะนำด้วย และหยานชิงก็เข้าใจกับสิ่งที่แว่นตาเขาพูด และเขาก็พูดขึ้นมาว่า ได้ ฉันเข้าใจแล้ว และดงยีก็ได้พูดขึ้นมาว่า นี่เจ้าแว่น นายเป็นบ้าอะไรถึงคุยกับตัวเอง ฉันไม่ได้มีเวลามาปกป้องนายตลอดหรอกนะ ทันใดนั้นหยานชิงก็พุ่งเข้าหาดงยี นี่นายจะทำอะไรของนายนะ และหยานชิงก็พูดขึ้นมาว่าฉันมีวิธีหาคนที่มันซ่อนอยู่แล้ว และหยานชิงก็กระโดดขึ้นมาบนต้นไม้ และแว่นตาของเขาก็ได้วิเคราะห์ข้อมูล คำนวณระยะทาง คำนวณเส้นทาง ล็อกตำแหน่ง ผมเจอมันแล้ว ทันใดนั้นดงยีก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น และหยานชิงก็ตอบไปว่าฟังฉันนะ ฉันเจอมันแล้ว มันอยู่ตรงนั้น และดงยีก็ปล่อยพลังน้ำแข็งไปที่เป้าหมายของหยานชิง และเธอก็พูดขึ้นมาว่า ถ้ามันไม่ใช่เจ้านั่น ฉันจะไม่เชื่อใจนายอีก และพลังน้ำแข็งก็พุ่งเข้าใส่นักล่าเงาอย่างเต็มๆทำให้นักล่าเงานั้นถูกแช่แข็ง มันอยู่นั่นไง นายรู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงนั้น มันเป็นพลังของแว่นตาของฉันในการคำนวณน่ะ ทันใดนั้นเองนักล่าเงาก็ได้พูดขึ้นมาว่าทีนี้แหละ และได้มีพลังงานบางอย่าง รูปทรงสี่เหลี่ยมได้เข้ามาปกคลุมร่างของดงยีไว้ และดงยีก็ได้พูดขึ้นมาว่าเครื่องจับ X นั่นเหรอ และนักล่าเงาก็ได้อยู่เหนือศีรษะของหยานชิง มันเป็นไปไม่ได้ นี่แกไม่เป็นอะไรเลยเหรอ หยานชิงยังพูดไม่ทันจบคำ นักล่าเงาก็เข้าโจมตีหยานชิงอย่างจังๆ ดงยีก็ได้แต่มองหยานชิงที่ถูกโจมตีกระเด็นไกลออกไป เจ้าแว่นสีตา และนักล่าเงาก็เข้ามาโจมตีซ้ำอีก แกคิดว่าฉันไม่ระวังศัตรูที่ฉันโจมตีอยู่หรือไง เจ้าแว่นเว้ย ฉันก็แค่ใช้ร่างปลอมให้แกโจมตี แกมันโง่ชะมัด และดงยีก็ได้พูดขึ้นมาว่า เครื่องจับ X ที่รัฐบาลใช้จับอาชญากรขั้นสูง แกมีของแบบนี้ได้ยังไง สิ่งนั้นเป็นของสุดวิเศษที่มิสเตอร์ลุยโอหยางให้ฉันมา มันถูกปรับปรุงโดยบริษัทวิวัฒนาการพันธุกรรม มันเป็นที่รู้จักในชื่อซูเปอร์เครื่องจับ X ได้รับการปรับแต่งให้เข้ากับการฝึกฝนของฮีโร่ แกรู้สึกยังไงล่ะ ที่ร่างกายไม่เป็นอิสระ และถูกกลืนกินอยู่ตลอดเวลา มันคงจะเจ็บปวดสินะ เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอไม่เจ็บเอง และนักล่าเงาก็หันกระบอกปืนไปหาดงยี และได้พูดขึ้นมาว่า ขอให้แกตายดีแล้วกัน ทันใดนั้นเองหยานชิงที่ถูกนักล่าเงาเหยียบหัวอยู่ เขาก็พยายามตะกายที่จะลุกขึ้นมา และได้พูดขึ้นมาว่า ฉันไม่ยอมให้แก แตะต้องเธอหรอก แต่หยานชิงยังไม่ทันได้ลุกขึ้นมา เขาก็ถูกนักล่าเงาเตะซ้ำเข้าไปที่เดิม ทำเอาดงยีนั้นถึงกับพูดไม่ออก และนักล่าเงาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ชีวิตของแกน่ะ มันไม่คุ้มกับเงินหรอก ออกไปให้พ้นเลย และดงยีก็ได้พูดขึ้นมาว่ารุยโอหยางให้แกเท่าไหร่ ฉันจะให้แก2 เท่า และนักล่าเงาก็ตอบไปว่า ขอโทษที ฉันไม่หักหลังเจ้านายน่ะ คุณเทพธิดาน้ำแข็ง และทันใดนั้นเองหยานชิงก็ได้ลุกขึ้นมาและชกเข้าไปที่หน้าของนักล่าเงา ฉันบอกแล้วไง อย่าแตะต้องเธอ หมัดหมอนี่มันน่ารำคาญชะมัด แต่ไม่ทันไรนักล่าเงา ก็ชกเข้าไปที่หน้าของหยานชิงอย่างจังๆ และได้พูดขึ้นมาว่า แกอยากตายมากนักใช่ไหม และนักล่าเงาก็อัดหยานชิงอย่างไร้ปานี และดงยีก็ได้พูดขึ้นมาว่า นี่เจ้าแว่น ทิ้งฉันไว้และนายหนีไปเถอะ แต่หยานชิงก็ตะเกียกตะกาย ในสภาพที่หน้าเต็มไปด้วยเลือด ในมือเขาถือรีโมทคอนโทรลบางอย่างอยู่ และเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันจะไม่ยอมทิ้งเธอไปหรอกเฮ้อทันใดนั้นเองนักล่าเงา ก็ได้พูดขึ้นมาว่าไอ้โง่แก และหยานชิงก็ได้กดปุ่มสวิตช์นั้น และได้พูดขึ้นมาว่า ดงยีหนีไป แต่ดงยีก็ได้เสียใจและร้องไห้และได้พูดขึ้นมาว่า ไม่เจ้าแว่น และนักล่าเงาก็หันปืนมาที่ดงยีอีกครั้ง พร้อมที่จะยิง และได้พูดขึ้นมาว่า ฉันจะใช้โอกาสนี้แหละปิดบัญชีแกซะ ดงยีก็ได้แต่แค้นใจกับสิ่งที่นักล่าเงาทำกับเจ้าแว่น ไอ้เลว แก ทันใดนั้นก็มีพลังน้ำแข็งแตกกระจายขึ้นมา พลังน้ำแข็งที่แตกกระจายนั้นได้ครอบคลุมร่างของนักล่าเงาไว้ทำให้นักล่าเงานั้นขยับตัวไม่ได้ และดงยีก็วิ่งเข้ามากอดหยานชิง และได้พูดขึ้นมาว่า ตื่นขึ้นมาสิ พร้อมกับร้องไห้น้ำตาไหลพราก และตัดภาพมาที่รอบนอกของป่า ยาแทนที่เข้าโจมตีลูกน้องของเจ้าหน้าบาก กินนี่ซะโถยสู้กับผู้ชายนี่คงจะยากหน่อยนะ และเจ้าหน้าบากก็ได้คิดขึ้นมาในใจว่า ดูแล้ว ฉันไม่น่าจะเรียกนักล่าเงาได้นะ ระหว่างนั้นเองลินเจียก็เข้าโจมตีไอ้หน้าบากอีกครั้ง และได้พูดขึ้นมาว่า แกจะต้องสู้กับฉัน คนเร็วๆอย่างแกยังจะเรียกว่าเป็นคนได้อีกเหรอฮะ และลินเจียก็เข้าโจมตีไปอย่างไม่หยุดยั้งทำให้เจ้าหน้าบากได้คิดขึ้นมาในใจว่า โถ่ยไม่มีช่องให้หลบเลยเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าฉันจะต้องสู้กับมันจริงๆแล้ว มันอาจจะฆ่าปีศาจของเราโดยอย่างบังเอิญก็ได้ และไอ้หน้าบากก็หยิบเซรั่มมาฉีดเข้าที่คอ และได้พูดขึ้นมาว่า แกบังคับให้ฉันใช้นะชิเซรั่มนั่นอีกแล้ว และร่างกายของเขาก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น ความสามารถของT3กำลังเพิ่มขึ้น แน่นอนมันเหมือนสิ่งเสพติดที่เหมือนกับยาเสพติด ไม่สำคัญว่าแกจะฆ่าใครมาก่อน แต่แกต้องตายวันนี้ที่นี่ และหลินเจียก็ตอบไปว่า ดูเหมือนว่าเราจะคิดเหมือนกันนะ และทั้งคู่ก็โจมตีกันอย่างดุเดือด แต่ดูเหมือนว่าหลินเจียจะเป็นฝ่ายที่โจมตีมากกว่า และหลินเจียก็เป็นฝ่ายชนะ และอัดเจ้าหน้าบากเละไม่เป็นท่า ตัดภาพมาที่ดงซือเอ๋อเธอได้พูดขึ้นมาว่า รับนี่ไปซะ เธอเข้าโจมตีลุยโอหยาง ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ไม่แพ้คู่ของหลินเจียเลย และลุยโอหยางก็ได้พูดขึ้นมาว่า การโจมตีระดับนี้ มีแค่รอยขีดข่วนเองนะ มันไม่มีผลต่อเกราะแพงๆของฉันหรอก พลังของฉันทำลายเกราะมันไม่ได้เลย สำหรับวันนี้ฉันต้องเดิมพันแล้วแหละ ตัวอย่างตอนต่อไป ดงซือเอ๋อแห่งตระกูลดง จะเอาชนะลุยโอหยาง แห่งตระกูลโอหยางได้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป